โอ้แม่คุณคนงาม พี่อยากจะถามคนงามสามวัย ว่าทาข้าวกับอะไร ทำไมจึงสวยงามเลิศเลอ หรือว่าเพราะมีคนแต่ง คอยแต้มใบหน้าให้เธอ ช่างที่ไหนนะเออ ขอบอกเธอช่างเลิศเลอ perfect เขาว่าไก่งามเพราะขน คนก็งามเพราะแต่ง สมัยนี้ของมันแรง ถ้าอยากสวยต้องจัดหนักจัดเต็ม คน งาม งามเพราะแต่ง คน งาม งามเพราะแต่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคราวที่แล้วเราฝึกปฏิบัติการแต่งหน้ากันไปแล้วนะคะ คงจำกันได้ว่าเราฝึกการแต่งหน้าเด็กเล็กหญิงเพื่อการแสดงค่ะ คราวนี้นะคะมีการฝึกปฏิบัติแบบชิวๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือการแต่งหน้าเด็กชายเพื่อการแสดงนั่นเอง คราวนี้จะได้ครบกันเลยนะคะ ทั้งเด็กหญิงและก็เด็กชายค่ะ ซึ่งอาจารย์วิทยากรของเราแอบกระซิบมานะคะโดยบอกว่าเด็กผู้ชายนั้นแต่งง่ายกว่าเด็กผู้หญิงเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเขาว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น แล้วก็ถ้าหากว่าอุปกรณ์พร้อมมีนายแบบอยู่ใกล้ๆ ก็จะลองแต่งไปด้วย แบบนี้ก็จะได้แต่งเป็นเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ การแต่งหน้าของเด็กชายเพื่อการแสดงนั้นจะง่ายกว่าเด็กหญิงมากน้อยแค่ไหน ต้องไปชมพร้อม ๆ กันได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราพบกันอีกแล้วนะคะในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นการแต่งหน้าเด็กชายนะ
เพื่อการแสดงนะคะปกติแล้วเนี่ยเด็กๆจะมีกิจกรรมมากมายเวลาที่เรียนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ งานปีใหม่งานกีฬาสีต่างๆ เรามาเรียนรู้กันว่าการแต่งหน้าเด็กชายเนี่ยเราแต่งยังไงกัน เพราะว่าบางครั้งบอกว่าเด็กผู้ชายไม่ต้องแต่งหรอก
ใช่แต่ซึ่งจริงมันไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาแสดงเนี่ยมีแสงไฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมติว่าไม่แต่งหน้าเลยเนี่ยหน้าก็จะมีความมันวาวอยู่
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะ
นะฉะนั้นก็ต้องแต่งสักเล็กน้อยแต่ว่าหน้าเด็กชายกับหน้าเด็กหญิงเนี่ยถามว่า
ค่ะ
แต่งเหมือนกันไหม จริงๆใกล้เคียงอะนะคะ ใกล้เคียงในเรื่องของการใช้รองพื้นเพียงแต่ว่าต้องเลือกสีรองพื้นนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ คือถ้าเป็นเด็กหญิงเนี่ยจะแต่งให้หน้าดูโดดเด่นขึ้นมา แต่เป็นเด็กชายเนี่ยแตกต่างแต่งเด็กชายยังไงไม่ให้เป็นแต่งหน้าผู้หญิง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ต้องแต่งหน้าให้เขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เราจะมาเน้นกันที่ ครีมรองพื้นกันก่อน ถามว่าบางครั้งเด็กผู้ชายไม่ต้องแต่งเยอะ เอาแป้งพัฟทูเวมาปัดได้เลยไหมคะจันดา
ก็ได้อยู่เหมือนกันแต่มันไม่ทนค่ะ
มันไม่ทนค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กที่ มีกิจกรรมในเรื่องของการแสดงเนี่ยจะยุ่งยากนิดนึงตรงที่ว่ากว่าเด็กจะได้แสดงนะคะ หลายชั่วโมง แล้วเด็กเล็กๆเขาจะอยู่ไม่เฉยนะคะ พออยู่ไม่เฉยปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราแต่งหน้าแล้วไม่ให้ดูติดทนนานเนี่ยหน้าก็จะไม่เหลือ
ค่ะ
สีสันบนใบหน้าเลยนะคะ
จะเริ่มลงรองพื้นก่อนเลยนะคะ ก็คือเลือกรองพื้นให้เหมาะกับสีผิวแต่ว่าเพียงแต่ว่าเด็กชายเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งออกมาแล้วหน้าดูพอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพียงแต่ว่าดูแล้วมีความเนียนเรียบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูคมเข้ม ก็จะใช้รองพื้นสีซึ่งเป็นออกโทนสีเหลือง
ค่ะปกติแล้วก็คือการเลือกรองพื้น
นะคะ
บางทีอาจจะเข้าใจกันว่าอ๋อรองพื้นสำหรับผู้ชายก็ต้องอีกแบบนึงรองพื้นสำหรับผู้หญิงก็ต้องอีกแบบนึงจริงๆไม่ใช่เลยนะคะ
ใช่
การเลือกรองพื้นอยู่ที่การเลือกสีนะคะว่าถ้า
ค่ะ
ผิวของเด็กผู้ชายเนี่ยจะเข้มกว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกสีรองพื้นที่เข้มขึ้นเพื่อให้ทาลงไปแล้วเนี่ยหน้าไม่หลอกนะคะ ทาแล้วหน้าดูแบบไม่มีความมันวาวแต่ยังคงสภาพสีผิว แต่มีความเรียบเนียน
ค่ะ
มีความสม่ำเสมอของสีผิวทั่วใบหน้า ค่ะเราก็ค่อยๆปรับนะคะ ปรับสีครีมรองพื้นนะคะ ให้ทั่วผิวทั้งใบหน้าเลยนะคะสำคัญนะคะว่าการใช้รองพื้น ต้องค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยรองพื้นให้เนียนและเรียบนะคะ ไม่ให้บางเกินไป ถ้าบางเกินไปเนี่ยเวลาที่เราเกลี่ยไปแล้วนะคะ มันจะเรียกปกปิดได้ไม่หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความหนาของรองพื้นนะคะ จะต้องอยู่ในระดับที่พอดี กดลงไปแล้วนะคะ ไม่เป็นรอยนิ้วขึ้นมานะคะนั่นแสดงว่า
ใช่เอานิ้วแตะลงไปปุ๊บ
ค่ะ
ดูปกตินะคะ
ใช่ถ้าบางเกินไปแตะลงไปปุ๊บเนี่ย จะเห็นผิวธรรมชาติของเขาที่ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลงรองพื้นให้ได้ในระดับที่พอดีนะคะ ความหนาของรองพื้นไม่ต้องถึงกับหนามาก ถ้าหนามากเวลาซับแป้งฝุ่นลงไปแล้ว จะทำให้เกิดการลอกของรองพื้นได้นะคะ เพราะว่าถ้าหนาเกินไปก็จะดูเหมือนโบกเอาไว้นะ โอเคนะคะ เราค่อยๆใช้รองพื้นนะคะ ปรับแล้วรองพื้นส่วนใหญ่ถ้าแต่งหน้าเด็กนะคะ พยายามใช้ครีมรองพื้นที่เป็นเนื้อ ครีมเหลวๆนิดนึง เพราะว่าจะแต่งง่ายนะคะ ไม่ต้องเกลี่ยนานมากนะคะ สามารถใช้พัฟฟองน้ำเกลี่ยทีเดียวได้ทั่วหน้าเลยนะคะ นะคะบางครั้งนะคะถ้าเด็กอย่างแบบของเรานะคะสีผิว จริงๆเลยเนื่องจากว่าน้องเขาว่ายน้ำประจำนั้นเขาจะแพ้คลอรีนสภาพสีผิวหน้าเนี่ยเขาลง shading highlight ธรรมชาติมาให้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาปรับแต่งเนี่ยส่วนไหนที่เขาเข้มอยู่นะคะเราก็ต้องปรับให้เรียบเนียนเสมอกันกับส่วนที่ขาวนะคะ
อย่าลืมบริเวณ
ใบหู
ค่ะ
นะคะ หลังใบหูนะคะบริเวณคอเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ เคลียร์งานให้เรียบร้อยหมดเนี่ยเขาจะลอยมาแต่วงหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ ค่อยๆปรับนะคะดูให้สีผิวกลมกลืนนะคะดูหน้าเขา มีผิวที่ดูดีขึ้นนะ ก็จะใช้แป้งนะคะ
อันนี้จะเป็นแป้ง
ค่ะ
ที่เป็นแป้งสีเข้มนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ก็คือเป็นแป้งสำหรับหน้า
ผิ
ผิวผู้ชาย
วผู้ชายที่มีสีเข้มกว่าผิวผู้หญิงแต่ว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายที่มีผิวขาวนะคะก็สามารถใช้แป้งฝุ่นลงได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ใช้พู่กันเหมือนเดิมนะคะเพื่อให้ แป้งที่เราใช้เนี่ยนะคะพอดีกับสภาพผิวนะ ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเลยนะคะเกลี่ย แป้งนะคะให้ทั่ว ในส่วนที่เรารองพื้นไว้ นะคะในส่วนที่เรารองพื้นไว้นะคะ ค่ะนะคะเรา ปัดแป้งนะคะที่มีสีเข้มนะคะสำหรับ ผิวที่มีสีเข้มนะคะไลท์ทับรองพื้นที่เรารองพื้นเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ดูโดยรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นใบหูลำคอนะคะ ในช่วงของ ปีกจมูกใต้ตานะคะต้องอย่าให้เหลือสีของผิวที่แตกต่างกันเกลี่ยให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะ ค่ะเมื่อเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใช้
แป้งที่มีสีสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เน้นบริเวณ จุดที่เราต้องการให้มันดูโดดเด่นออกมาสำหรับ โครงหน้าเฉยๆนะคะ เราจะใช้แค่แป้ง เค้กอะค่ะ ที่สีสว่างขึ้นนะคะ
ที่สีสว่างขึ้นกว่าเวอร์เดิมที่ใช้นะคะ
นิดนึงค่ะ
เพื่อเป็นไฮไลท์แทนที่เราจะใช้ครีมรองพื้นหรือใช้ไฮไลท์นะคะ นะคะแล้วก็รอบดวงตาด้วยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ
ตาขึ้นค่ะ
สำคัญนะคะการแต่งหน้าเด็กชายก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้หน้าดูไม่หลอกนะคะไม่งั้น
ลืมตาขึ้น
แม้แต่เด็กๆเองที่เป็นเด็กผู้ชายเองถ้าบางครั้งแต่งให้เขาเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบนะคะงั้นบางครั้งเขาบอกเขาไม่อยากแต่งหน้าเลยแต่งแล้วเป็นผู้หญิงเลยนะคะก็คือต้องปรับเรื่องสีกันนิดนึง ในส่วนของคิ้ว นะคะ ก็เพียงแค่ เคลียร์โครงคิ้วก่อนให้ได้รูปก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้เขียนแบบคิ้วผู้หญิงคือให้เป็นคิ้วโก่ง ใช้ความเป็นธรรมชาติของคิ้วเขาเลยนะคะ เพียงแต่เติมสีสันเข้าไปเพื่อให้สีของ อายแชโดว์นะคะ ติดกับสีคิ้วธรรมชาติของเขานะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ใช้แปรงเลยนะคะ ค่อยๆแปรงนะคะ ค่อยๆไล่สีนะคะ ให้คิ้วเขาดูเข้มขึ้น แต่ยังคงรูปคิ้วคงเดิมไว้นะคะ คงรูปคิ้วเดิมไว้เลยนะคะ ความเป็น คิ้วธรรมชาติของเด็กผู้ชายเนี่ยโครงคิ้วจะใหญ่ นะคะ แต่บางส่วนอาจจะไม่ได้รูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางคิ้วในส่วนของหัวคิ้วนะคะ เราก็ปรับแต่งด้วยอายแชโดว์นะคะ ใช้แปรงนะคะ แปรงที่เป็นจันดาขอดูแปรงนิดนึงนะคะนะใช้แปรงในลักษณะที่มีหวีกับมีตัวที่เป็นหน้าแปรงนะคะ แปรงเบาๆไปที่ขนคิ้วนะคะ โอเคนะคะ ปรับแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูคมเข้มมากขึ้นนะ
เด็กผู้ชายอย่าเขียนคิ้วโก่งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช้ความเป็นธรรมชาติของคิ้วเดิมเขาเลยนะคะ ห้ามไปเปลี่ยนแปลงรูปคิ้วเขาให้เป็นคิ้วโก่ง เป็นคิ้วรูปหน้าผู้หญิงไม่ได้นะคะ เมื่อได้คิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
เด็กผู้ชายก็จะมีการแต่งตา
ใช้สีของอายแชโดว์ที่เป็นประกายเหลือบๆนะคะ เป็นสีเหลือบนะคะ
เขาเรียกเป็น น้ำตาลแล้วมี
น้ำตาลอ่อนมากๆเลยนะคะ
น้ำตาลอ๋อ
น้ำตาลอ่อนมากๆเลยให้เหลือบอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อใส่สีเข้าไปเนี่ยจะดูเหลือบแต่ว่าจะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ให้ดูเขาเรียกว่าให้ดูตาสดใส ให้ดูตาสดใสนะคะ แต่ว่าจะไม่แต่งตาแบบเด็กผู้หญิงนะคะ
เสร็จแล้วนะคะก็มาดูกันในเรื่องของขนตา
ใช่
ยังไงก็ยังต้องปัดขนตานะคะแต่ว่าการปัดขนตาเนี่ยก็เพียงแต่ว่าปัดเบาๆเท่านั้นเอง
ค่ะ นะคะ หรือถ้าบางครั้ง เด็ก อยู่ไม่นิ่ง หรือไม่สามารถที่จะปัดได้ยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องปัดเลยแต่ว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่า เด็กมีขนตาสั้นนะคะ
มองต่ำเฉย
มีขนตาที่สั้น แล้วก็ขนตาน้อยนะคะ เราก็สามารถปรับแต่งนะคะ ใช้มาสคาร่าเป็นตัวปรับแต่งเบาๆนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติเท่านั้นเองนะคะ ปรับแต่งให้ดูขนตามีความหนามากขึ้นเท่านั้นเองนะ โอเคนะคะ เราก็ได้รูปตาที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีของอายแชโดว์ก็แทบมองไม่เห็นเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามีความเหลือบนะคะ
ปัดแก้มด้วยนะคะ
ค่ะ มีปัดแก้มด้วยนะคะ เติมสีสันของเลือดฝาดลงไปนะคะ บางครั้งเด็กผู้ชายพอปัดแก้มแดงๆก็จะบอกว่าไม่ชอบเลย ชอบแต่งหน้าให้เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราจะใช้สี แก้มนะคะ ที่เป็นบลัชออนเป็นสีเข้ม
สีเข้ม
กับสีกลาง นิดหน่อยเองนะคะ เพื่อปัดแล้วให้ดูแก้มมีสีเลือดฝาดนะคะ ดูเป็นธรรมชาติเท่านั้นเอง
ในการใช้สี ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์หรือ blush on เนี่ยนะคะเราสามารถ mix สีได้
ค่ะ
mix สีคือสามารถผสมสี ในเรื่องของอาจจะเอาสีที่ออกน้ำตาลอ่อน บวกกับส้มน้ำตาลเห็นไหมคะแล้วเราก็ไล่ นะไล่นี่เราไม่ได้ไล่เป็นรูปแก้มนะคะเราไล่ให้เด็กคนนี้ดูมีสุขภาพดี
นี่ดูค่ะดูมีเลือดฝาดที่พวงแก้มนะคะ เบาๆเองนะคะไล่เบาๆนะคะ ให้ดูว่าตรงแก้มเนี่ยมีสีเลือดฝาดนะคะ
จะเห็นว่าหน้าในแบบนะคะ
ค่ะ
ของเราดูสุขภาพดีมากนะคะแล้วก็เรียบเนียนด้วยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเก็บด้วย รายละเอียดที่มันเป็น shading นิดนึงนะคะเพราะว่าเด็กไม่จำเป็นต้อง shading ด้วยครีม shading ด้วยอายแชโดว์หรือว่า blush on เนี่ยได้หมดเลย
ค่ะแล้วเราได้ทั้งในเรื่องของ คิ้วตาปากเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอใต้ตานิดนึงนะคะเพราะว่าจะได้ดู มีความแววๆเพราะว่าเด็กเวลาที่ขึ้น
ลืมตาขึ้นข้างบนนะคะ ให้สังเกตนะคะว่าการแต่งหน้าเด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าเด็กที่โตหน่อยจะอยู่นิ่งนิดนึงแต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรบอกกับแบบให้เขาเข้าใจนะส่วนไหนที่เราจะแต่งนะคะให้ลืมตาขึ้นลืมตาขึ้นแค่ไหนลืมตาขึ้นมองไฟข้างบนนะคะมองเพดานไว้นะเราก็จะสามารถแต่งใต้ตาของเขาได้นะคะ ลืมตาขึ้นเลยค่ะ เบาๆเองนะคะเพราะว่าบางครั้งพอเราทาไปใกล้ชิดตาเนี่ยเด็กเขาก็จะกลัวว่าเอ๊ะจะเข้าตาหรือเปล่านะคะ ค่ะได้ในเรื่องตาเรื่องแก้มอันนี้มาดูเรื่องปากก่อนนะคะว่าทำอย่างไรทาปากให้ดูธรรมชาติไม่ให้ปากแบบเป็น แบบแต่งเด็กผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นสีสันต้องเป็นธรรมชาติเลย
เน้นเรื่องลิปกลอสนะคะสำหรับเด็กผู้ชาย นะคะเราจะใช้ลิปมัน
ค่ะ
เบาๆนะคะอย่าทาปากสีแดงสีชมพูหรือสีส้มชัดๆเลยนะคะ นอกจากว่างานแสดงนั้นๆเนี่ยอย่างเช่นเขาต้องการเน้นเลยว่าต้องการให้เด็กแต่งหน้าออกมาดูเป็นแฟนซีแต่อันนี้เราต้องการแต่งให้ออกมาดูมีความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราคงเน้น สีธรรมชาติของเด็กอยู่แล้ว ซึ่งมีสุขภาพดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เติมลิปที่เป็นพวกลิปมันเข้าไปนะคะ เพื่อให้ดูริมฝีปากมีความแวววาวขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าเป็นลิปที่ไม่มีสีนะคะ ค่ะ
ง่ายไหมคะสำหรับเด็กผู้ชาย
ค่ะ
นะคะ ในการแต่งหน้าจะไม่เน้นในเรื่องของความคมชัดของเส้นตาเส้นคิ้ว
ค่ะ
หรือแม้แต่ริมฝีปาก แต่เน้นในเรื่องของความเรียบเนียนพร้อมกับสุขภาพที่ดี
ค่ะ
นะคะ
ถ้าดูโดยรวมแล้วนะคะ ก็จะดูว่าเห็นไหมคะ แต่งหน้าเด็กนี่การแสดงอันนี้เป็นชุดไทย
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าไม่แต่งเลยเนี่ยหน้าเด็กก็จะมาชุดจะสวยงามอยู่แล้ว แต่หน้าไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าเด็กเล็กผู้ชายเข้าไปเนี่ยจะทำให้ดูโดยรวมแล้วนะคะดูมีบุคลิกที่ดี
ค่ะ
หน้าตาหล่อเหลานะคะคราวนี้ย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการแต่งหน้าเด็กผู้ชายสำคัญในเรื่องของสีรองพื้น
ค่ะ
นะคะ ปรับสีรองพื้นเนี่ยให้เหมาะกับผิวสีของแป้งนะคะ จุดเด่นในส่วนการที่ทำไฮไลท์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยบางครั้งกว่าเราจะมากด highlight shading เนี่ยมันจะ เด็กจะไม่ยอมอยู่นิ่ง เราก็ใช้เป็นประเภทแป้งที่มีความสว่างขึ้นนะคะ สามารถแทนตัวไฮไลท์ที่เป็นครีมได้เลยนะคะ การปรับโครงคิ้วนะคะ โครงคิ้วสำคัญต้องให้มีความเป็นธรรมชาติของเขาอยู่
ใช่ค่ะ เพราะเด็กผู้ชายส่วนใหญ่คิ้วจะใหญ่
ใช่นะคะ
ค่ะ
เพียงแค่ใช้แปรงแล้วก็ใช้
กับอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้ม
อายแชโด ว์สีน้ำตาลนะคะ light เบาๆ
ค่ะ
เพื่อให้รูปโครงคิ้วเนี่ยดูเข้มเป็นเด็กผู้ชายนะคะ แก้มก็เหมือนกันนะคะ ปรับสีแก้มแค่ให้ดูมีเลือดฝาดเป็นสีธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแต่งออกไปแล้วเนี่ยเด็กดูหล่อขึ้น เด็กเขาก็จะอยากแต่งนะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราแต่งแล้วเด็กมีความรู้สึกว่าอุ๊ยแต่งแล้วเป็นหน้าผู้หญิงนะคะ น้อยรายที่เวลาให้เด็กผู้ชายทำการแสดงแล้วไม่อยากจะแต่งหน้า ให้แสดงอะไรก็ได้แต่ไม่ขอแต่งหน้านะคะ มีมากเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแต่งหน้าเด็กผู้ชายนะคะ สิ่งแรกนะคะ คือพยายามฝึกในเรื่องของ
แต่ถ้าสมมตินะคะอาจารย์รัตน์
ผิว ค่ะ
เกิดน้องเนี่ยไม่ได้ใส่ชุดนี้
ค่ะ
เกิด
เป็นแฟนซี
เป็นแฟนซีหรือว่าอาจจะเป็น ประเภทงานเต้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายเนี่ยเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าโครงแบบนี้แหละ
ค่ะ ใช่
นะคะเน้นสีสันก็ได้แต่ว่าอาจจะเน้นในเรื่องของอายไลเนอร์
นะคะ เราลองดูมาปรับลุคกันอีกสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราจะปรับลุคอันนี้ให้ดูมีสีสันเป็นแฟนซีมากขึ้นนะคะ
หลับตานิดนึงนิ่งๆนะคะ ว่าเราจะมาดูกันว่าเด็กผู้ชายเราจะเขียนอายไลเนอร์ยังไง เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นผู้ชายส่วนใหญ่ก็นิยมเขียนอายไลเนอร์เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะหลับตานิ่งๆนะคะ
กรีดอายไลเนอร์นะคะ
แต่อายไลเนอร์สำหรับผู้ชายไม่จำเป็นต้องตวัดหางนะคะ
กรีดตามรูปกระบอกตาได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ลากเส้นตั้งแต่หัวตาไปหางตานะคะ ตามรูปกระบอกตา ไม่เน้นให้ตวัดหางเฉียงขึ้นนะคะ ค่อยๆไล่เส้นจากหัวตาไปนะคะ ให้แบบของเรานะคะ หลับตานิ่งๆ ก็จะสามารถ เขียนอายไลเนอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ สำคัญนะคะ การเขียนอายไลเนอร์เนี่ย ถ้าเด็กอยู่ไม่นิ่งนะคะ มือผู้เขียนก็ต้องนิ่งนิดนึงนะคะ พยายามปรับให้เด็กเนี่ย ถ้าเด็กเขาไม่นิ่งพอเนี่ย เส้นมันจะไม่สวยนะคะ หลับตานิ่งๆไว้นะคะ ให้หลับตาแล้วเราก็กรีดอายไลเนอร์เป็นเส้นตามรูปกระบอกตา ต้องการจะเขียนให้ หนาขึ้นใหญ่ขึ้น หรือว่าเส้นเล็กๆ ถ้าตาโตอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนเส้นใหญ่นะคะ แต่ถ้าเด็กที่มีชั้นเนื้อตาข้างบนหรือเป็นตาชั้นเดียวเยอะ เราก็สามารถเขียนเส้นใหญ่ได้นะคะ ดูตาคมขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะ สามารถปรับแต่งเส้นที่เขียนได้นะคะ ให้แบบเราลืมตาแล้วเราก็ดูว่าเส้นที่ปรับลงไปเนี่ยนะคะ
ลืมตาขึ้นอีกนิดหนึ่ง
เขียนขอบตาล่างด้วยนะคะ จากหางตามาถึงกึ่งกลางตาเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เขียนเส้นให้เท่ากันนะคะ โอเค
นิดหนึ่งนะคะ เขียนหางตาในเด็กลืมตาขึ้นบนนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เน้นว่าเส้นจะไม่เหมือนเขียนขอบตาผู้หญิงนะคะ เขียนขอบตาผู้หญิงเนี่ยจะเน้นว่าเส้นจะเล็กเรียว แต่ขอบตาเด็กผู้ชายเนี่ยให้เน้นในเรื่องของความใหญ่ของเส้นนิดนึง ลืมตาขึ้นบนค่ะนะคะถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ใช้คัตตันบัตช่วย นะคะ ใช้คัตตันบัตเป็นตัวลาก นะคะ มาอีกนิดนึงนะคะ เพราะบางทีเด็กเขาก็จะไม่อยู่เฉยอะค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เส้นขอบตาที่เข้มขึ้นแล้วนะคะ สำหรับ ในการแสดงให้กับเด็กนะคะ
นะคะ ค่ะเพราะว่าถ้าเราแต่งให้ดูเขาเรียกว่ามีความคมเข้มมากขึ้นก็สามารถปรับแต่งได้นะคะแต่ถ้าเป็นงานแสดงที่เป็นแฟนซีมากกว่านี้นะคะก็สามารถลงสีสันได้มากกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
นะคะลงสีของตาให้ขอบตาเข้มขึ้นแต่จะไม่ปัดหลายๆสีอย่างแต่งหน้าเด็กผู้หญิงนะคะ
ใช่
เราจะให้ดูความเป็นธรรมชาติความเป็นผู้ชาย
โดยเฉพาะแก้ม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเด็กผู้ชายจากตาแล้วเนี่ยสมมติเราเปลี่ยนลุคในเรื่องของตาแล้วแต่ในเรื่องของแก้มเนี่ยยังไงเนี่ยถ้าเด็กอยู่ในวัยระดับอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ปัดแก้ม
สีชมพู <laughs> นะคะ
สีชมพูเลยไม่ได้ นะคะถ้าจะปรับแต่งในเมื่อเขียนขอบตาเข้มขึ้นแล้วถ้าจะปรับแต่งให้แก้มมีสีเข้มขึ้นก็ให้เน้นในโทนอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะสามารถมิกได้หมดเลยนะคะการใช้บัตรออนแต้มสีส้มเล็กน้อยสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนแล้วก็ ไล่ให้เข้มขึ้นเพราะว่าในเมื่อขอบตาเข้มค่ะ
เข้มแล้วนะคะสีสันของแก้มหรือสีสันของหน้าก็ต้องดูเข้มขึ้นด้วย
แต่ว่าไม่ได้เข้มเหมือนเราแต่งหน้าเด็กผู้หญิง
ค่ะค่ะ
เห็นไหมคะก็จะดูมีสีสันมากขึ้น อีกนิดนึงเพราะวันนี้คุณหลวงของเราต้องเข้มขึ้น
จะได้ดูหล่อดูแมนนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการแสดงซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีสีสันมากขึ้นเราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะสำหรับคิ้วนะคะบอกแล้วนะคะว่าเราจะไม่เขียนคิ้วเด็กผู้ชายให้เป็นคิ้วโก่งนะคะเรายังคงความเป็นธรรมชาติให้กับแบบของเราอยู่
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มีความคมเข้มของเด็กผู้ชายนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเด็กผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเลยว่า ผมจะสั้นเพราะฉะนั้นลายผมที่อยู่ด้านกรอบทั้งหมดนะคะบางครั้งแต่งหน้าแล้วลอยมาเฉพาะวงหน้าอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องเกลี่ยเข้าไปในลายผมให้หมดเลยนะคะเพื่อให้ดูผิวกลมกลืนกันเข้าไปหมดเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ เกิดเราแต่งไปแล้วมีปัญหาว่ามันยังมีความเงาอยู่นะคะก็ให้ใช้บลัชออนที่เป็นสีเข้มๆอย่างเงี้ยค่ะปัดขึ้นไปเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะเพื่อปรับสีผิวที่มันแตกต่างกันให้มันกลืนกันนะคะ
นะคะ ใช่
ค่ะโอเคนะคะ ก็ดูแล้วนะคะในเรื่องของการแต่งหน้าเด็กผู้ชายนะคะ สำคัญที่การเรียงลำดับการทำงานก่อนนะคะว่าเราจะเรียงลำดับการทำงานเริ่มต้นตั้งแต่จุดไหน
ค่ะ
นะคะ การเลือกสีรองพื้นนะคะอาจารย์จะพูดบ่อยเลยเพราะว่า รองพื้นเป็นจุดแรกในการที่จะต้องเกิดปัญหาถ้าเราเลือกสีผิดตั้งแต่แรกนะคะก็จะเจอปัญหาไม่จบงานได้เลย
ใช่เพราะรองพื้นจริงๆแล้วก็คือ ผิวชั้นที่2ในการแต่งหน้านั่นเอง
ใช่ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น สำคัญมากในการเรื่องดูสีรองพื้นกับผิวนะคะ สีของตาก็ต้องมีความเป็นธรรมชาตินะคะ สีแก้มเพียงแค่เพิ่มเลือดฝาดลงไปนะคะ สีลิปสติกนะคะจำเป็นมากๆเลย ถ้าแต่งเป็นแมนต้องแค่ลิปสติกมันอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเป็นแฟนซีเราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะสำหรับการแต่งหน้าเด็กชายนะคะ เพื่อการแสดงนะคะ
ท่านผู้ชมดูแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำเองได้นะคะ
ได้ค่ะนะคะ ก็คงจะ ไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่ในการแต่งหน้า
ครั้งต่อไปค่ะ
ครั้งต่อไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมไม่ยากสมคำล่ำลือใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้เราก็ได้แต่งหน้าเด็กเล็กทั้งเด็กชายและก็เด็กหญิงกันไปแล้ว ต่อไปลูกหลานมีงานแสดงที่โรงเรียนหรือว่างานแสดงแถวแถวบ้าน ช่างแต่งหน้ามือใหม่ของเรานี่แหละค่ะก็น่าจะจับลูกหลานมาแต่งหน้ากันได้ไม่ยากนะคะ อย่าลืมค่ะว่ายิ่งแต่งมากยิ่งเก่งมาก ยิ่งฝึกมากยิ่งประสบการณ์ก็จะสูงไปด้วย ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสามารถที่จะ turn pro หรือว่าเป็นมืออาชีพกันได้อย่างแน่นอนค่ะ คราวหน้านะคะก็ยังมีความรู้ดีๆ มาให้ชมกันเป็นประจำนะคะ ในรายการคนงามเพราะแต่ง พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้แม่คุณคนงาม พี่อยากจะถามคนงามสามวัย ว่าทานข้าวกับอะไร ทำไมจึงสวยงามเลิศเลอ หรือว่าเพราะมีคนแต่ง คอยแต้มใบหน้าให้เธอ ช่างที่ไหนนะเออขอบอกเธอช่างเลิศเลอ perfect เขาว่าไก่งามเพราะขน คนก็งามเพราะแต่ง สมัยนี้ของมันแรงถ้าอยากสวยต้องจัดหนักจัดเต็ม